สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ แมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกๆท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TCityzens เล่นข่าวแมนซิตี้ อยู่กับตาอีกเช่นเคยวันนี้เรามาอัปเดตข่าวประจำวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็สำหรับวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนเป็นคอลัมน์นะครับผม แล้วก็ ข่าวเกี่ยวกับประธานลาลิก้าสเปนที่ออกมาโจมตี แล้วก็พูดใน ทำนองเชิงแขวะสโมสรเรานะครับ เกี่ยวกับดีลของเลโอเนลเมสซี่นั่นเอง แล้วก็วันนี้มีอัปเดตข่าวสารอีก ประมาณ หนึ่งถึงสอง ข่าวที่น่าสนใจนะครับผม สำหรับวันนี้ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังข่าวกันครับ ก็ตาขอพูดเกี่ยวกับ ประเด็นเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ก่อนในประเทศไทยเรา แล้วก็สถานการณ์ในวันนี้ด้วยค่อนข้างที่จะแย่แล้วครับผม เพราะว่าตอนนี้วันนี้มีผู้ติดเชื้อถึง เก้าพัน กว่ารายนะครับผม แล้วก็ มีคนเสียชีวิตค่อนข้างจะเยอะมากประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่านะครับผม ก็อยากจะให้แฟนๆช่องทุกๆคน แฟนๆเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับผมก็รักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับผม แล้วก็ ถ้าใครที่ต้องออกไปทำงานก็สวมใส่แมส แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยู่บ้านได้ก็อยู่นะครับผมป้องกันตัวเองให้ดีในช่วงนี้ เราจะผ่านมันไปด้วยกันครับผม แล้วเราจะต้องรอดนะฮะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันที่ ข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่า ก็เป็นข่าวของ จะพูดว่ามันเป็นข่าวเกี่ยวกับเมสซี่เลยก็ไม่ได้เต็มประดาตัว แล้วก็ ไม่ได้เต็มประตูขนาดนั้นนะ แล้วก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ ประธานลาลิก้าสเปนด้วยที่ออกมาพูดเชื่อมโยงดีลของเมสซี่กับแมนซิตี้ แล้วก็ เรื่องเงินเงินทองทองของสโมสรนะครับ ก็ ตอนนี้ ทุกสโมสรในยุโรปก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับการขาดรายได้เนื่องจากปัญหาเรื่องของ โควิด สิบเก้า ในฤดูกาลที่แล้วที่ไม่ได้มีรายได้เข้ามาจากแฟนบอลที่ต้องเข้ามาดูในสนามก็ไม่มี แล้วก็รายได้อื่นๆก็ขาดหายไป ทำให้ ในตลาดซัมเมอร์นี้เนี่ย หลายๆสโมสรประสบปัญหาทางด้านการเงินนะครับ ซึ่งคาเบียเตบาสเองก็ได้ออกมาพูดแขวะเรือเกี่ยวกับเรื่องของเมสซี่ว่าหากแมนซิตี้จะเซ็นสัญญากับเมสซี่เนี่ยก็ต้องเป็นเงินที่มาจาก ประธานสโมสรหรือนายทุนอย่างแน่นอน ไม่ใช่เงินที่แบบเป็นกำไรจาก สโมสรโดยแท้จริงนะครับผม ก็ สำหรับเตบาสเองได้ออกมา พูดว่า แมนซิตี้เนี่ย การที่จะเซ็นสัญญากับเมสซี่ได้แมนซิตี้เซ็นสัญญากับเมสซี่ได้นี่ต้องเป็นเงินที่มาจากนายทุนแล้วก็ เจ้าของสโมสร เพราะว่าตอนนี้แมนซิตี้ตกอยู่สภาวะขาดทุนอยู่นั่นเองนะครับสำหรับเมสซี่เองเป็นฟรีเอเจนต์มาตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาหลังหมดสัญญากับบาร์เซโลนานะครับแล้วก็แม้ว่านักเตะเองจะอยากอยู่กับบาร์เซโลนาในถิ่นคัมป์นูต่อไปเนี่ยแต่ก็ยัง ไม่สามารถต่อสัญญากับบาร์เซโลนาได้เนื่องจากติดปัญหาทางการเงินเรื่องหนี้สินและเพดานค่าเหนื่อยที่เกินเกณฑ์ที่ลาลิก้าตั้งเอาไว้นั่นเองเตบาสเองได้ออกมายืนยันว่าลาลิก้าเนี่ยไม่สามารถผ่อนปลน กฎ Financial Fair Play เพื่อเอื้อให้กับซูเปอร์สตาร์รายนี้ก็คือเมสซี่เนี่ย ได้ต่อสัญญาใหม่กับบาร์เซโลนาโดยทางออกเดียวที่สโมสรจะทำได้ในตอนนี้ก็คือลด เพดานค่าเหนื่อยลงมาโดยการปล่อย นักเตะที่มีอยู่ออกไปนั่นเองอาจจะไม่ได้ก็คือถ้าอยากจะเก็บเมสซี่ไว้ก็ต้องปล่อยนักเตะคนอื่นออกไปบ้างนั่นเองเพื่อลดเพดานค่าเหนื่อยนะครับผมเช่นเดียวกับการที่ เตบาสก็ได้พูดเชื่อมโยงมาถึงแมนซิตี้ว่า โดยภาวะขาดทุนล่าสุดของสโมสรหมายความว่าพวกเขาไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยให้เมสซี่ได้เท่ากับที่สตาร์อาร์เจนตินาเคยได้รับก็คือตอนนี้เนี่ยแมนซิตี้ขาดทุน สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านยูโร ก็คือถ้าหากอยากจะเซ็นสัญญากับเมสซี่เนี่ยไม่สามารถไม่สามารถเซ็นได้หรอกเนื่องจากเมสซี่เองอ่ะเพดานค่าเหนื่อยเดิมที่เขาได้รับกับบาร์เซโลนานั้นค่อนข้างสูงแล้วก็ถ้าหากเมสซี่ถ้าหากแมนซิตี้จะจ่ายในราคานั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เนื่องจากพวกเขาขาดทุนอยู่นั่นเองซึ่งเตบาสก็ได้พูดเชิงแขวว่าถ้าหากมันเป็นไปได้ขึ้นมาแล้วก็ เงินตรงนั้นเนี่ยมันก็คงจะเป็นเงินจากนายทุนหรือเงินจากสโมสรซึ่งเป็นเงินที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับผม แล้วก็ เขาก็ได้บอกเองว่าการที่ ถ้าสมมุติว่าแมนซิตี้ทำอย่างนั้นได้เนี่ยมันจะทำให้ ตลาดหรือเงินการเงินในตลาดนักเตะมันผันผวนแล้วก็มันเกิดเงินเฟ้อขึ้นมานะครับผม แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เขาบอกว่านี่คือเรื่องที่เราต้องกำกับและดูแลอย่างจริงจังการอัดฉีดเงิน การอัดฉีดทางการเงินเป็นสิ่งที่สร้างความเสียหายให้กับฟุตบอลอย่างแท้จริง มันไม่ใช่เงินจริงไงเพราะมันไม่ได้หามาได้จากสโมสรถ้าเงินจากอุตสาหกรรมฟุตบอลไม่ได้มาจากฟุตบอลมันจะทำให้เงินเฟ้อและภาวะเงินเฟ้อไม่ใช่เรื่องที่ดี จากนั้นมันจะทำลายฟุตบอลและสโมสรจะต้องดิ้นรนกันสุดตัวซึ่ง อยู่เหนือความสามารถทางการเงินของพวกเขาก็คือ แมนซิตี้ไม่สามารถที่จะจ่ายเงินให้กับ ให้กับบาร์เซโลให้กับเมสซี่เหมือนเมสซี่ที่ได้รับกับบาร์เซโลนาก่อนที่จะเป็นฟรีเอเจนต์นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับประเด็นตรงนี้เนี่ยการย้าย การเซ็นสัญญากับเมสซี่แล้วย้ายมาเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เนื่องจากความสนใจด้วยแมนซิตี้เองอาจจะมีความสนใจจริงๆจาก เมื่อตลาดที่แล้วกับดีลของเมสซี่ที่เมสซี่ มีปัญหากับประธานสโมสรแล้วก็อยากจะย้ายแต่ว่าดีลนั้นมันก็ไม่เกิดขึ้น จน มาถึงในตลาดซัมเมอร์นี้ที่แมนซิตี้เองไม่ได้ เรียกว่ายังไงไม่ได้มีประเด็นเกี่ยวกับเมสซี่แล้ว อาจจะมีบ้างประปราย เนื่องจากมันเคยมีข่าวพัวพัน แต่ว่าแมนซิตี้ในตลาดซัมเมอร์นี้เนี่ยพุ่งประเด็นไปที่กองหน้าตัวเป้า ถึงจะเป็น ถึงจะมีข่าว playmaker บ้าง แต่ก็เป็นในรายของแจ็คกี้ซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งในดีลของเมสซี่นี้ผมคิดว่าเมสซี่เองท้ายที่สุดแล้วก็คงจะได้ต่อสัญญากับบาร์เซโลนาแล้วก็อยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปในเรื่องส่วนในเรื่องของเรื่องเงินเงินทองทองที่เตบาสพูดนั้น ผมคิดว่าสโมสรเราน่าจะจัดการเรื่องการเงินได้อย่างดี แล้วก็ ต้องคิดหน้าคิดหลังดีในการลงทุนต่างๆนะครับ เพื่อไม่ให้ถูก ใครก็ตามจะมาใครก็ตามมาโจมตีสโมสรได้ อย่างเช่นเตบาสเป็นต้นที่โจมตีเรามาตั้งเนิ่นนานแล้ว ตั้งแต่ ครั้งที่แล้วที่เรา มีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลไปถึงศาลอนุญาโตตุลาการโลกแล้วเราก็ชนะคดีมาได้นะครับ ในเรื่องกฎ Financial Fair Play นั่นเอง ก็ สำหรับเตบาสก็เบาๆเบาได้ก็เบานะฮะ <laughs> โอเค ต่อมาเป็นข่าวเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนครับผม จริงๆมันเป็นข่าวที่เชื่อมโยงทั้งแมนซิตี้แล้วก็แมนยู ซึ่งคนเขียนข่าวเนี่ยเป็นนักข่าวที่เขียนข่าวสายแมนยูนะครับ แต่ว่ามันเกี่ยวกับแมนซิตี้ด้วย ผมก็เลยเอามาเล่นในตรงนี้นะ ก็ จริงๆใจความของคอลัมน์นี้มันเป็นเกี่ยวกับว่าเคนน่าจะ เลือก มีความเป็นไปได้ที่เคนน่าจะเลือกอยู่สเปอร์ต่อไปนะครับ ดูจากทิศทางของการออกมาให้สัมภาษณ์ของ อ่าผอ.กีฬาของสเปอร์คนใหม่อย่างปาราติชีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เชิงบวกว่าอยากจะเห็นเคนเล่นให้กับสเปอร์แบบอดใจรอไม่ไหวแล้ว แล้วก็ได้พูดเชิงบวกๆเกี่ยวกับเคน แล้วเคนเองก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยว่า ก็ดีใจที่ยังเป็นที่ต้องการของสโมสร รวมถึงผลงานของเจ้าตัวเองเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ ดีมากๆในศึกยูโร แล้วก็กำลังพาอังกฤษ เข้าใกล้คำว่าแชมป์แล้ว แล้วก็เป็นแชมป์ ถ้าหากอังกฤษได้แชมป์ เคนก็จะได้แชมป์ trophy แรกด้วย ในการเป็นนักเตะของเขานั่นเอง ซึ่งตรงนี้มันอาจจะเป็นการลดความทะเยอทะยานของเจ้าตัวเองลงก็ได้ เนื่องจากเจ้าเอ เจ้าตัวเองเนี่ยรับใช้สเปอร์มา ครึ่งค่อน ของการค้าแข้งแล้ว ชีวิตการค้าแข้งแล้ว อาจจะ ถ้าหากได้แชมป์ยูโรอาจจะแบบ ไหนๆก็รับใช้มานานแล้วก็รับใช้ต่อไปเลยแล้วกันอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าจะให้เทียบแชมป์ยูโรกับแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันอาจจะเทียบกันไม่ได้เพราะมันมันคนละประเภท ประเภทการแข่งขันใช่ไหมเป็นในนามทีมชาติกับสโมสร แต่ สำหรับแฮร์รี่เคนแล้วอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจะเข้า ยี่สิบแปด อาจจะ เป็นตัวที่ลดความทะเยอทะยานของเขาลงก็เป็นได้นะครับผม รวมไปถึงสถานะทางการเงินของแมนซิตี้รวมไปถึงแมนยูเองก็ไม่ได้เอื้ออำนวยเนื่องจากแมนยูก็เพิ่งปิดดีลเจดอนซานโชไปแมนซิตี้เองก็อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ขาดทุน สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านยูโร และเป๊ปเองก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานผมก็ได้พูดถึงเรื่องที่เป๊ป พูดกับ สื่อในแคว้นคาตาลันอย่าง ที วี ทรี ว่ามันไม่เป็นไปไม่ได้เลยที่ แมนซิตี้เนี่ยจะซื้อ นักเตะที่มีมูลค่ามากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ ไม่มีทางเลย แล้วเขาก็ได้พูดอีกว่าทีมของเขาเองเนี่ยก็ยังเป็นทีมที่ดี แล้วก็ยังมีทรัพยากรที่ดีที่จะมาทดแทนในตำแหน่งที่ขาดหายไปอย่างกองหน้าได้ อย่างไกเวลเคซุสแล้วก็เฟรานตอเรสรวมไปถึงเลียมดีแลบดาวรุ่งที่ อนาคตไกลของทีมก็สามารถดันขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้าได้ ก็จริงๆแล้ว คอลัมน์นี้ก็ยังเขียนถึงเรื่องทางเลือกของแมนซิตี้แล้วก็แมนยูเองอีกนะครับในซัมเมอร์หน้าหากซัมเมอร์นี้ไม่สามารถเสริมกองหน้าตัวเป้าได้ซัมเมอร์หน้าเองก็จะเป็นเรื่องของฮาแลนด์ที่ถ้าฮาแลนด์ไม่ได้ย้ายซัมเมอร์นี้ไปเชลซีที่มีข่าวอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็ จะ เข้าเงื่อนไขการฉีกสัญญาของฮาแลนด์ในซัมเมอร์หน้าที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรรวมไปถึงคิเลียน เอ็มบัปเป้เองที่มีข่าวกับสโมสรยักษ์ใหญ่หลายทีมในยุโรปก็จะเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวแล้วก็จะสิ้นสุดในซัมเมอร์หน้าทั้งสองคนก็จะสามารถย้ายทีมได้ในซัมเมอร์หน้า อย่างแน่นอนนะครับผม ซึ่งถ้าแมนซิตี้พลาดในตลาดนี้แมนยูพลาดในตลาดนี้ก็ คงจะไปโฟกัสในตลาดซัมเมอร์หน้านั่นเองนะครับผมและนี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตลาดนักเตะเกี่ยวกับกองหน้าตัวเป้าของแมนซิตี้นั่นเองนะครับ สำหรับดิวเคนก็อาจจะยากนะครับผมแฟนๆเรือใบสีฟ้าอาจจะต้องทำใจรอไว้เลยนะครับว่าอาจจะไม่ได้เห็นกองหน้าชาวอังกฤษมาเล่นให้กับ เรือใบสีฟ้าที่ถิ่นเอติฮัดก็เป็นได้นะครับผม ต่อมาเป็นข่าว ไม่ใช่ข่าวแบบหนักๆบ้างเป็น ข่าวชวนจิชวนจิ้นชวนฟินเออของ แฟนๆเรือใบก็คือเป็นควันหลงผมเกี่ยวกับ เอ่อเมื่อศึกยูโรเมื่อนัดที่แล้วที่อังกฤษสามารถชนะเดนมาร์กได้ใช่ไหมก็เป็นควันหลงที่แจ็คกรีลิชนั้นได้ลงวิดีโอ ใน Twitter ส่วนตัว แล้วก็เขียนแคปชั่นว่า My Bro Love แล้วก็แท็ก Phil Foden ซึ่งแฟนๆเรือใบสีฟ้าก็ เอ่อได้จิ้น คู่นี้ครับผมเพราะว่าในวิดีโอก็เป็นเอ่อเป็นโมเมนต์การดื่มด่ำกับความสำเร็จที่อังกฤษเอ่อได้ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศก็คือในวิดีโอก็เป็นเกี่ยวกับฟิลโฟเดนแล้วก็กรีลิชด้วยสองคนนะครับผม แล้วก็มีคอมเมนต์ครับผมแฟนๆเรือใบสีฟ้ามา Welcome to Manchester City เอฟ ซี Jack อ่า จิ้นไปหนึ่ง <laughs> Come to City then you can see Phil all the time มาเล่นที่ City สิ แล้วคุณจะได้เจอกับฟิลทุกวันเลย ได้เจอกับฟิลตลอดเวลาเลยอ่าแจ็คคุณสนใจหรือเปล่า <laughs> Come and play with you you with your il bro at the Etihad นี่ก็คือเชิญชวนให้แจ็คมาเล่นที่ Etihad นั่นเองก็คือมีความคิดเห็นมากมายครับของแฟนซิตี้แบบทำนองเชิงจิ้นนะครับว่าอยากให้กรีลิชมาประสานงานกับฟิลโฟเดนที่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียมนั่นเองก็ถือว่า ช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับกรีลิชอะไรมากมาย แต่ว่าก็อันนี้ก็เป็นข่าวเรียกว่าเอาให้จิ้นไว้ก่อนแล้วกัน ให้มีความสุข ให้แฟนซิตี้ได้มีความสุขเล็กๆน้อยๆหลัง ก่อนที่จะ มีอัปเดตจริงๆเนี่ยหลังจบยูโรนั่นเองครับสำหรับดีลของแจ็คกรีลิชต้องรอดูกันว่าเรือใบสีฟ้าเราจะสามารถปิดดีล เขาคนนี้ได้หรือไม่นะครับผม โอเค ต่อมาเป็นข่าวสุดท้ายแล้วครับผมเกี่ยวกับกาเบรียลเคซุส แล้วก็อดีตนักเตะของเราอย่างดานิโลที่ย้ายไปเล่นให้กับยูเวนตุสโดยเป็นดีล swap กับกานเซโลบวกเงินนะครับผมก็ ดานิโลเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับกาเตโซเดโลสปอร์ต กาเซต้ากาเซต้าเดโลสปอร์ตของเป็นสื่ออิตาลีครับผม ให้สัมภาษณ์กับสื่อนี้บอกว่าอยากให้เคซุสย้ายมาร่วมทีม ยูเว่ในศึกกัลโช่เซเรียอา เพราะว่าคิดว่ากาเบรียลเคซุสนั้นเหมาะกับเซเรียอานั่นเองครับผมซึ่งดานิโลก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเคซุสเนี่ยเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งแล้วก็ฉลาดมากๆนะครับผมผมเชื่อว่าเขาเนี่ยจะสามารถพัฒนาได้อีกในเซเรียอาเพราะที่นี่เล่นเกมรับกันแน่นมากๆและยิงประตูได้ยาก ผมเชื่อว่าเขาจะเก่งขึ้นอีกที่นี่เพราะมันเหมาะกับสไตล์การเล่นของเขาถ้าผมทำได้ผมจะพาเขาย้ายมาอยู่ด้วยกันที่นี่ที่ยูเวนตุส โดยตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ทั้งดานิโลแล้วก็กาเบรียลเคซุสก็รับใช้ชาติในศึก โคปาอเมริกา แล้วก็กำลังจะได้ชิงชนะเลิศกับ ทีมชาติอาร์เจนตินาแต่ว่ากาเบรียลเคซุสอาจจะโชคร้ายนิดนึงเนื่องจากโดนแบนเพิ่มซึ่งก็เป็นประเด็นโห ในมงเนมาแบบไม่พอใจอย่างมากนะครับในการโดนแบนของกาเบรียลเคซุสในรอบชิงชนะเลิศ ก็สำหรับจริงๆกาเบรียลเคซุส เป๊ปเองก็ ถ้าอยากจะ คือสโมสรเราถ้าอยากจะซื้อกองหน้าเพิ่มอย่างแฮร์รี่เคนหรือใครก็ตามอยากได้เงิน ผมว่าเป๊ปเองก็คงไม่ติดเรื่องการขายเคซุสให้กับสโมสรใดๆก็ตามนะครับผมเพื่อจะเอาเงินมาต่อยอดเนื่องจากเคซุสเองเนี่ยไม่ใช่เขาไม่เก่งฮะแต่ว่าเคซุสได้พิสูจน์แล้วว่าตัวเองนั้นไม่สามารถที่จะฝากผีฝากไข้ได้ในยามที่ สโมสรต้องการหรือว่าแฟนบอลไม่สามารถที่จะฝากความหวังกับเขาไว้ได้ในแบบ ในโมเมนต์สำคัญสำคัญหรือว่าไม่สามารถยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องความสม่ำเสมอในการยิงประตูนั้นเขาหายไปนะครับผมซึ่งจริงๆผมคิดว่าในช่วงฤดูกาลแรกที่เพิ่งซื้อเขามาแล้วเขาได้ลงช่วงปลายซีซั่นเนี่ย เขาดูเป็นคนที่แบบ เขาสามารถเรียกฟอร์มการเล่นที่แบบสุดยอดมากๆคือลงมาเป็นตัวสำรองนะครับแต่ว่ามีผลกับเกมอย่างมากแต่ว่าหลังจากนั้น หนึ่งฤดูกาลสองฤดูกาลมันไม่ใช่เขาเล่นไม่ดีแต่ว่า ความกระตือรือร้นตรงนั้นมันมันมันหายไปหน่อยนึง มันหายไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับผมนะ แบบว่า เขาอาจจะปรับตัวเข้ากับแผนการเล่นของเป๊ปมากขึ้นแต่ว่ามันไม่ส่งผลดีกับ สิ่งที่เขาเคยเป็นมาหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า โดยท้ายที่สุดแล้วกาเบรียลเคซุสเรียกได้ว่าอาจจะยังไม่ดีพอสำหรับการเป็นตัวแทนของกุลนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดครับผมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ ซึ่งผมได้คัดหลายๆข่าวมาแล้ว ก็ช่วงนี้อาจจะข่าวน้อยหน่อยสำหรับแมนซิตี้เรานะครับ อาจจะเป็นหลังจบยูโรอาจจะมีข่าวที่ชัดเจนแล้วก็อัปเดตมากขึ้น ทั้งแจ็คกี้แล้วก็แฮร์รี่เคนเอง ก็เดี๋ยวอัปเดตกันเรื่อยๆครับผม ก็ก่อนจะจากไปก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งเกี่ยวกับ เรื่องโควิด สิบเก้า นะครับผมดูแลตัวเองกันดีๆ ใส่แมสป้องกันแล้วก็ล้างมือกันด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ตะด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม กลับมาพบกับ TCityzens เล่นข่าวแมนซิตี้ได้ใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ